ซุปหางหมูครับพี่น้องมื้อนี้ เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเสร็จวันนี้เราจะมากินกันให้ดู ซุป ซุปหางหมูพี่น้อง ซุปหางหมู เด้อมาเด้อเด้อของง่ายของง่าย หางหมูตอนใหญ่ๆ อืม ของเขาพี่น้องของเขา กินอยู่หลังบ้าน ฮอตฮอตฮอต อืม ลองเฮ็ดเบิ่งได้อพี่น้องนะสูตรนี้เด้อนี่มี ใส่มันฝรั่งพร้อม คันมันได้หางงัวแฮ่งสิแซ่บ หางหมู คันมันหางงัวนี่โอ้ยจังเลย เปื่อยๆ ดูหางแต่ละหางนะผม บรรยากาศดีข้างหลังหลังบ้าน บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้ว ไปกลับมาเฮ็ดอีกก็น่าย้านพี่น้องคิดฮอด อยากกินหยังคอมเมนต์มาบอกเด้อบัดนี้ อืม อืม ใครได้สูตรจะเขียนให้ ให้เขียนสูตรให้เลย เฮ็ดขายก็ได้สูตรนี้ มันฝรั่ง ผู้ใดมีหางงัวแฮ่งสิแซ่บคัก ละลายในปาก อืม มา ละลายในปาก มะเขือเทศ ส้มมะเขือเทศจักหน่อย หางหมูนี่ เฮ็ดจั่งซี้ก็แซ่บ เฮ็ดต้มข้าวเปียกก็แซ่บ ข้าวเปียกเส้นหางหมู
แต่ละมื้องานเลี้ยงแม่เฮ็ดจักได้แต่หัว
อืม กินผู้เดียวเลยมื้อนี้กินแต่เช้าเลย บ่มีไผลุกมากินเป็นหมู่ เดี๋ยวคลิปหน้าเบิ่งว่าไปกินหยัง เดี๋ยวหาแนวแซ่บๆสู่พี่น้องกิน เดี๋ยวพี่น้องอยากให้กินหยังคอมเมนต์มาเลย แล่นไปตลาดเลย ว่าจะหาวัตถุดิบเอาเอง ต้มเป็ดปลาไหลบ่ โอ้คือจังว่ะ อืม โอ้ข้าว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  ข้าวเดียวเบิด <laughs> อืม สันฝาน โอ้ย ได้มาหน่อยได้มาหน่อยมื้อนี้ ไปหาหมูมาโลเดียว เบิดเหรอ เราลากันด้วยคำนี้ครับ อืมหายวับไปกับตา เมื่อเนอจะให้ กินยังนะ คอมเมนต์มาบอกเด้อ ไปบอกสูตรให้กินพร้อม วันนี้สวัสดีครับ